ชุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองนะครับ ชุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าครับ ชุดส่งนะครับส่งทางไกลครับชุดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกไผ่นะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะปลูกพันธุ์อะไรดีนะครับ เราต้องรู้ว่าเราจะต้องปลูกอะไรดีที่เหมาะกับเรานะครับเอาพันธุ์ไผ่ที่มันตอบโจทย์กับสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับว่าเราจะปลูกอะไร ไผ่อะไรดีที่เราจะปลูกนะครับเราปลูกเพื่ออะไรนะครับ เราปลูกเพื่อโชว์เพื่อนๆหรือว่าเราปลูกเพื่อสร้างรายได้ เราปลูกด้วยความสนุกสนานหรือว่าเราปลูกแบบไหน เราก็ต้องดูนะครับว่าความตั้งใจของเรานั้นมันมันมันไปในทิศทางไหน เราอยากจะปลูกแบบโชว์เพื่อนๆนะครับสักห้าต้นสิบต้นก็ว่าไป เราอยากจะปลูกแบบแบบสร้างอาชีพแบบสร้างอนาคตอ่ะแบบแบบที่เราจะสร้างรายได้อ่ะ เราเอาแบบว่าเอาให้เอาให้สร้างรายได้ได้เลยอ่ะนะครับ เราแล้วเราเราวางแผนไว้หรือยังครับว่าเราจะปลูกพันธุ์พันธุ์อะไร เป็นไผ่ชนิดไหนนะครับ กลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ไหน กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้บริโภคหรือว่า คนที่ชอบไผ่ที่เราที่เราชอบอ่ะที่เราจะปลูกนะครับ คือคือกลุ่มเป้าหมายอะไรตรงไหนนะครับ เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเลือกไผ่ชนิดไหนมาปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับ ไผ่มันมีหลายชนิดมากเลยนะครับ ไผ่เพื่อเสริมโชค เสริมสิริมงคลภายในบ้านหรือว่าไผ่ ปลูกทำรั้วนะครับหรือว่าไผ่ที่มาปลูกเพื่อบริโภคหน่อนะครับ ปลูกเพื่อ จำหน่ายตอพันธุ์นะครับ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับว่าเราจะปลูกไผ่ประเภทไหน เอาเป็นว่าปลูกไผ่ที่มันสร้างรายได้ให้เราให้เราดีไหมนะครับ ไผ่ที่มันสร้างรายได้ให้เราก็มีอยู่หลายชนิดนะครับในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าไผ่ที่ได้รับความนิยม คือไผ่อะไรบ้างนะครับ ไผ่ที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปี ไผ่ที่ให้หน่อดีแล้วก็ให้ ให้ประโยชน์กับเรามากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ลำหรือว่า ไว้กินหน่อไว้ทานหน่อก็ได้ นะครับคือไผ่ชนิดไหนที่มันจะตอบโจทย์เรามากที่สุด เราตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ คนที่ปลูกไผ่ส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะปลูกในเรื่องของ การทำแบบธุรกิจก็คือปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับมันก็มีคำถามว่าเราจะเลือกปลูกสายพันธุ์อะไรครับทีนี้ นะครับผมแนะนำไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับว่าให้เพื่อนๆปลูกไผ่สะดิ้ง แล้วก็อีกไผ่ ที่ผมแนะนำก็คือไผ่ลวกหวานนะครับไผ่ลวกหวานหอม หยกมณีหรือว่าไผ่ลวกหวานหอม ไผ่ลวกหวานภูหลวงลายเสือที่ผมแนะนำไปแล้วก็มีเพื่อนๆสนใจกันเยอะมากเลยนะครับ หนึ่งในไผ่ที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้บริโภคจำนวนมาก มี ท่านที่สนใจที่ปลูกทำเป็น ไผ่สร้างอาชีพที่ว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ไผ่ สร้างรายได้ที่ว่านี้ก็คือไผ่บงหวานนะครับไผ่ที่ท่านได้ชมอยู่ตรงนี้ก็คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเง่าใหญ่ๆนะครับผมชำจากหนอ ชำจากเง่าครับชำจากต้นเลยนะครับเนี่ยเนี่ยครับต้นพันธุ์ ต้นใหญ่มาก สวยงามมากๆเลยครับชุดนี้นะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ สอบถามกันได้นะครับต้นพันธุ์ครับบงหวานเพชรน้ำผึ้ง ผมอาจจะถ่ายภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นนะว่ามีรากพร้อมแล้วก็มี มีลำต้นที่แข็งแรงพอมีรากพร้อมปลูกเลยนะครับชุดนี้ นะครับชุดเดินทางไกลชุดนี้ผมก็ถ่ายไว้เก็บภาพไว้เฉยๆเพราะว่า เขาจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็คือเขาจะไปไกลแล้วชุดนี้นะครับ ขอบคุณนะครับต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ต่อพันธุ์ครับเง่าใหญ่ๆเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ต่อพันธุ์ที่ปลูกแล้วมันสร้างรายได้แล้วก็ เรื่องของหน่อเรื่องของอะไรก็ออกดีตลอดทั้งปีด้วยนะครับไผ่ชุดนี้ก็คือแบ่งปันเพื่อนๆไปให้ไปปลูกต่อยอดกันไปนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งทั้งเบอร์เก้าและเบอร์สองนะครับรวมไปถึงเบอร์สามด้วยนะครับสอบถามกันได้นะครับต้นพันธุ์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ต้นพันธุ์สวยๆแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ